เย้ วันนี้ก็จะใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วทุกคน ซึ่งไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ
ในฐานะที่วันนี้เป็นวันคริสต์มาส เย้ โอเคคราวนี้เราจะมาบอกว่าจะมาทำ Q&A แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับช่อง ซึ่ง Q&A เนี่ย ไปถามกันได้ที่เฟซยูกิยูฮาระ ไปถามกันได้นะ เดี๋ยวเอาลิงก์ใส่ไว้ใต้คลิป แต่ส่วนช่องที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ย ก็คือมันคอมเมนต์ไม่ได้ เพราะว่าอะไรไม่รู้กันอะก็คือมันคอมเมนต์ไม่ได้ไง แล้วพอพยายามแก้แล้วมันก็แก้ไม่ได้ ถามอาจารย์วาแล้วอาจารย์วาก็เฉยๆอะอาจารย์วาไม่รู้อะเอาตรงๆ ซึ่งคราวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะถามอะไรก็ถามมาได้เลย ส่วนวันปีใหม่ วันปีใหม่นี้ก็อาจจะมี collab กับท่านอาจารย์วาก็นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ collab กันหรือเปล่า เพราะว่าอาจารย์วายังไม่แน่นอนงั้นก็วันนี้ก็เท่านี้แหละ บ๊ายบาย